เปรียบเทียบกระเป๋า Rework Sling Toshi V2 กระเป๋าสุดโด่งดังจากแบรนด์ Rework ที่รอบนี้ปรับเป็นเวอร์ชัน2 แล้วมาทีเดียว 3 ไซส์เลย เราจะมาเทียบให้ดูว่าทั้ง 3 ไซส์เนี่ยแตกต่างกันยังไง ไปดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องให้ดูตัว 5 ลิตรก่อน เป็นไซส์ original ที่มีมาตั้งแต่เวอร์ชันที่ 1 เป็นไซส์เรียกว่าเป็นไซส์ตรงกลาง เพราะว่าหลังจากนี้มันก็จะมีไซส์ 2.5 ลิตร เป็นขนาดเล็ก และ 6 ลิตร ขนาดใหญ่ นี่คือทั้ง 3 ไซส์ที่ออกมาในเวอร์ชัน2 ทั้ง 3 ไซส์จะเห็นเลยว่ามีหน้าตาที่ใกล้เคียงกัน แต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมสะพายทั้ง 3 ไซส์ให้ดูก่อน ในแง่ของสายสะพายทั้ง 3 ไซส์จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน สายสะพายเป็น seat belt ไนลอนเหมือนกันทั้ง 3 ไซส์ สามารถปลดสายออกได้ด้วยระบบ cam lock ที่ปลายสายฝั่งหนึ่งจะมี buckle ให้แบบนี้เป็นของวูจินนะ สิ่งที่แตกต่างสำหรับไซส์ 6 ลิตร ก็คือเขาจะมีแผ่นรองบ่าให้ด้วย เป็นแผ่นรองบ่าที่ยาวประมาณหนึ่งแล้วก็มีความหนานุ่มประมาณหนึ่งดีไซน์ทั้ง 3 ไซส์จะให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกันมากๆ คือมันเป็นลักษณะหน้าตาเดียวกันแบบนี้ ตัวกระเป๋าจะมีความแบนๆ ถ้าเวลาไม่ใส่ของ จะเห็นเลยว่ากระเป๋าเนี่ยมีความบางและแบนมาก แต่ความพิเศษของ Rework Toshi Sling ก็คือเมื่อเราใส่ของเข้าไป กระเป๋ามันจะสามารถขยายได้ค่อนข้างเยอะ ตรงก้นจะเห็นเลยว่าสามารถขยายออกมาได้ขนาดนี้เลย นี่คือเวลาเราใส่ของเยอะเนี่ยมันก็สามารถขยายความจุได้ เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายมาก กระเป๋าทั้ง 3 ไซส์จะมี 4 compartment ตรงบริเวณนี้ ตรงบริเวณนี้ ช่อง main และช่องซิปด้านหลัง ตรงบริเวณด้านข้างกระเป๋ามี loop ให้สำหรับเกี่ยว carabiner มีให้ทั้ง 2 ด้าน ผ้าภายนอกเป็น 840 100% ไนลอน ซิปภายนอกจะเป็น YKKRC จะไม่ใช่ซิป YKK AquaGuard แต่จะมีการเคลือบกันน้ำ การที่ไม่ใช่ YKK AquaGuard เนี่ยทำให้ซิปมันรูดง่าย ช่องแรกที่อยากให้ดูคือ Quick Access ด้านบน ช่องนี้จะมีความตื้นๆ แต่ยาวๆ แบบนี้เราสามารถใส่ของที่ต้องการหยิบบ่อยๆ พวกหูฟังบลูทูธ กุญแจรถ มีดพับ การที่ช่องมันตื้นๆทำให้เราสามารถหยิบของเหล่านี้ได้ง่ายๆ เวลาที่เราต้องการใช้งาน ถัดมาช่อง Front Compartment จะมีการออกแบบผ้ามาปิดแบบนี้ สามารถเปิดออกซิปจะอยู่ด้านล่าง ด้านในจะเป็นช่องขนาดใหญ่แบบนี้ สามารถใส่มือถือ S25 Ultra ได้สบายๆ ลอง test กับไซส์ 2.5 ลิตร ก็ยังสามารถใส่ S25 Ultra ได้อยู่ ความแตกต่างของรุ่น 6 ลิตร คือในช่อง Front Compartment เขาจะมีช่องแบ่งย่อย 2 ช่องให้แบบนี้ เป็นช่องผ้ายืดยืด ซึ่งในอีก 2 ไซส์จะไม่มี เราสามารถเก็บของแบ่งแยกย่อยได้ บริเวณด้านบนกระเป๋าจะมี handle style low profile เป็นแค่ strap เอามายึดไว้แบบนี้นะ สามารถใช้หิ้วได้ แต่ว่าไม่ได้มีการบุนุ่มใดๆ ซิปช่อง main จะเป็นซิป 2 ทาง สามารถรูดเปิดด้านไหนก็ได้ เปิดเข้ามาภายในผ้าภายในเนี่ยจะเป็นสีสว่างนะ เป็นสีเทาอ่อนๆ 210D Ripstop Nylon จะเป็น grid line แบบนี้ ตัว grid line เนี่ยจะช่วยให้ผ้ามีความ ripstop เวลาที่ผ้าฉีกขาดเนี่ยมันจะไม่รันต่อ หน้ากระเป๋าสามารถเปิดได้กว้างประมาณครึ่งใบแบบนี้ทำให้สามารถหยิบของได้สะดวกมากๆ ในช่องนี้จะมี keyless ไว้ให้เราสามารถติดกุญแจได้สิ่งที่ผมชอบ Rework Toshi Sling เนี่ยก็คือตรงเนี้ยเขาสามารถปลด keyless ทั้งเส้นนี้ออกได้เลย สังเกตดูว่าสาย keyless เขาจะแค่ผูกปมไว้กับตรงห่วงตรงนี้ ซึ่งเราสามารถปลดออกได้และก็เราสามารถย้าย keyless ตัวนี้ไปอยู่ตำแหน่งอื่นได้ ในช่องด้านหน้าก็จะมีห่วงลักษณะนี้เราสามารถย้าย keyless มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ และในช่องด้านหลังก็จะมีห่วงสำหรับติด keyless แบบนี้ให้เหมือนกันทำให้เราสามารถย้าย keyless ไปอยู่ในช่องที่เราต้องการได้ กลับมาที่ช่อง main บริเวณช่องด้านหลังจะมีการบุนุ่มทั้งแผงหลังอันนี้ แล้วก็ตัวแผงด้านหน้านี้ก็จะมีการบุนุ่มไว้ด้วยสำหรับการใส่อุปกรณ์ในช่องด้านหลัง ถ้าเป็นไซส์ 5 ลิตร เราสามารถใส่ iPad mini แบบนี้ได้ เช่นเดียวกันไซส์ 2.5 ลิตร ก็สามารถใส่ iPad mini ได้ แต่ว่าถ้าเป็นไซส์ 2.5 ลิตรเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะใส่เคสหนาๆมากไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะใกล้ขอบละ ก็ต้องใส่เคสแบบบางๆหน่อย ส่วนถ้าเป็นไซส์ 6 ลิตร เราสามารถใส่ iPad 11 นิ้วได้สบายๆแบบนี้เลย และสิ่งที่ผมชอบมากคือการออกแบบช่องแยกย่อยในช่อง main เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีมาก โดยมันจะแบ่งออกเป็น 4 ช่อง มันจะเป็นช่องเล็กๆ 2 ช่องด้านหน้าเป็นผ้าตะข่ายแบบนี้ อันนี้จะตื้นๆหน่อย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นช่องที่ลึกลงไปสุดเลย เป็นผ้าตะข่ายเหมือนกัน อันนี้เนี่ยพอใช้งานจริงแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ work มาก ช่องด้านหลังเราสามารถใส่มือถือใหญ่ๆแบบ S25 Ultra ได้ อันนี้คือรุ่น 5 ลิตรนะ เนี่ยเราสามารถใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย ส่วนช่องด้านหน้าที่มันตื้นๆ เราก็ใส่ของที่เราต้องการหยิบง่ายๆ แล้วก็มีขนาดเล็กๆ แบบนี้ ก็จะสามารถหยิบของได้ค่อนข้างง่าย ส่วนสำหรับไซส์ 2.5 ลิตร จะเห็นเลยว่าการออกแบบตรงช่องเนี้ย 4 ช่องเนี่ยเหมือนกันกับรุ่น 5 ลิตรเป๊ะเลยนะ เพียงแต่ว่าช่องหลังเนี่ยอันนี้มันจะไม่สูงพอที่จะใส่มือถือใหญ่ๆได้ละ S25 Ultra เนี่ยไม่สามารถใส่เข้าไปแล้วปิดกระเป๋าได้เนี่ยมันจะค่อนข้างแน่นแล้วก็ค้ำอยู่ข้างบน ลักษณะก็จะเป็นช่องเหมือนกันเพียงแต่ว่าขนาดแตกต่างกัน สำหรับไซส์ 6 ลิตร จะมีการออกแบบช่องตรงนี้ที่แตกต่างจาก 2 ไซส์ก่อนเล็กน้อยก็คือตรงนี้มันจะมีการออกแบบให้กลายเป็น 3 ช่องแทนที่จะเป็น 2 ช่อง แล้วก็ตัวช่องนี้จะมีความใหญ่กว่าฝั่งนี้สังเกตได้เลยเพื่อให้เราสามารถใส่ของได้หลากหลายมากขึ้นนะอันนี้ ช่องนี้ตรงด้านบนเหมาะกับการเอาไว้เหน็บปากกา ส่วนช่องเล็กตัวนี้มันจะตื้นๆหน่อยเพราะมันแค่นี้เองอาจจะหาของใส่ค่อนข้างลำบากอันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าจะใส่อะไร ส่วนช่องด้านหลังก็แน่นอนว่าสามารถใส่ S25 Ultra ได้สบายๆ ส่วนด้านในช่องเมนอย่างที่เห็นจากด้านนอกมันสามารถขยายก้นได้ค่อนข้างใหญ่เลย สำหรับไซส์ 2.5 ลิตร ในช่องเมนจะมีจุดที่แตกต่างจากไซส์อื่นก็คือตรงนี้ใต้แผงเนี่ย มันจะมีช่องซ่อนอยู่เอาไว้ให้เราสามารถใส่ AirTag ได้ เราสามารถใส่ AirTag ไปในช่องนี้ได้ ผ้ามันจะปิดอยู่ทำให้เวลาคนที่ขโมยไปอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้สังเกต ส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะไปอยู่ที่ซิปหลัง สำหรับไซส์ 5 ลิตรกับ 6 ลิตร ช่องซ่อน AirTag เขาจะอยู่ตรงบริเวณนี้ นี่เราสามารถใส่ AirTag เข้าไปตรงนี้ ก็จะเป็นการซ่อน AirTag ไว้ในช่องด้านหลัง และสำหรับช่องด้านหลังมันจะเป็นซิปซ่อน เราสามารถซ่อนซิปไว้แบบนี้ได้นะ เป็นลักษณะของ Hidden Pocket ทำให้เราสามารถป้องกันการโจรกรรมได้ นี่ซิปมันจะสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้ เป็นลักษณะของซิปซ่อนด้านในเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลย ให้เราสามารถใส่ของได้ตามสะดวก แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้มี RFID box นะ อีกจุดหนึ่งที่ออกแบบได้น่าสนใจมากๆของ Toshi Sling ก็คือ ตรงก้นกระเป๋าเขาจะออกแบบเป็นช่องแบบนี้ เอาไว้สำหรับ เก็บตัว bottom strap อันนี้คือ bottom strap ให้เราเอาไว้สามารถรัดของต่างๆได้แล้วก็ติดอยู่ใต้กระเป๋า โดยที่สายเนี่ยเขาจะมาเป็นลักษณะแบบนี้ วิธีใช้งานเราก็แค่เอาตัวนี้มาเกี่ยวเข้ากับฝั่งนี้ พอติดเข้าไป2ฝั่งก็จะมีเป็น bottom strap ให้เราสามารถใช้ รัดของต่างๆได้ และออกแบบให้มี buckle ให้เราสามารถ เอาของใส่เข้าไปได้ง่ายๆด้วย อันนี้จะใส่พวกขวดน้ำติดร่มอะไรก็ได้ตามสะดวกเลย และสำหรับช่องนี้ที่ตอนแรกเนี่ยเราเอาไว้เก็บตัว button strap เนี่ยมันจะเป็นช่องลึกๆแบบนี้เลย ช่องเนี้ยเอาจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ควรจะใส่อะไรนะ หลายคนอาจจะอยากเอ้ยเอาอะไรไปใส่ได้ไหมคือเนื่องจากตัวนี้มันติดด้วยแค่ลักษณะของแม่เหล็ก แบบนี้แล้วก็เวลาใช้งานกระเป๋ามันจะคว่ำลงตลอด ถ้าเกิดใส่ของหนักๆหรือใส่ของที่มันขนาดเล็กๆเนี่ยมันอาจจะตกหล่นหายได้ เพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำให้ใส่อะไรในช่องนี้นะ และความแตกต่างสุดท้ายก็คือไซส์ 5 ลิตรกับ 6 ลิตร ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้เขาจะมี loop ให้เราสามารถ hook นู่น hook นี่ได้อีกจุดหนึ่งนี่2อันเลย แต่ถ้าเป็นไซส์ 2.5 ลิตรเนี่ย ตรงนี้จะไม่ได้มีจุดให้ hook อะไรแล้ว แล้วก็ถ้าสังเกตดูอีกสักนิดนึงก็จะเห็นว่าสำหรับจุดยึดสายเนี่ยในรุ่น 2.5 ลิตรเนี่ย มันจะ ออกเป็นแนวนี้เลย เห็นไหมมันจะอยู่แนวนี้ แต่ถ้าเป็นไซส์ของ 5 ลิตรกับ 6 ลิตร เขาจะมีความเอียงๆ 45 องศาขึ้นนิดหนึ่ง และนี่ก็คือความแตกต่างของกระเป๋า Rework Toshi Sling V2 ทั้ง 3 ไซส์ เป็นกระเป๋าที่โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจมากๆในตอนนี้ ถ้าคุณสนใจ 3 ใบนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ I Love to Go นะ แล้วก็ถ้าคุณสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับ EDC Everyday Carry อุปกรณ์กระเป๋าต่างๆ ที่ทำให้คุณสะดวกสบายขึ้นในการใช้ชีวิตแล้วก็ดูเท่ขึ้นด้วย สามารถติดตามผมได้ทุกช่องทาง SlashMode ที่ Facebook YouTube IG TikTok เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม